มาค่ะ มาแกะงาน ecoprint ไปด้วยกันกับธัญญานะ ผืนนี้เป็นงานผ้าพันคอสูตรดีเกลือฝรั่งนะ ผืนที่เจ็ดแล้วนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นสูตรดีเกลือฝรั่งห่มด้วยน้ำต้มจากน้ำต้มจากแก่นไม้ล็อกวูดนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นๆดูใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นเช่นไรนะ ผืนนี้แต่ละผืนเนี่ยคือเขาไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ใบไม้ก็มีหลากชนิด แต่ละผืนใบไม้ก็ไม่ซ้ำกันนะคะ สวยไม่ซ้ำนะ จำแบบไม่ได้ <laughs> จะให้ทำซ้ำแบบเดิมก็ทำไม่ได้แล้วนะ Only one for you เท่านั้นผืนแต่ละผืนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะใบไม้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลุ้นๆตื่นเต้นมากสำหรับผืนนี้เนาะ ดูทรงแล้วน่าจะสวย
ผืนนี้มาแปลกสวย
อันนี้ใบ เอ่อ ใบงิ้วออกเขียวเหลือง แล้วก็ จากใบแคนาทุกทีจะออกเขียวแบบนี้ รอบนี้มาโทนน้ำตาล แปลกไหมคะเนี่ย โอ้โห แปลกมากนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบปีบนะเนี่ย ใบปีบก็จะออกโทนเหลืองน้ำตาล แล้วก็ใบใหญ่ๆนี่คือเพกา นี่ อุ้ยอุ้ยติดติด อ่า เดี๋ยวมาลุ้น อันนี้เป็นใบปอ ใบปอที่เขาไปทำเชือกปอ อันนี้แปลกมาก ปกติใบปอเขาจะมีแปด เจ็ดแฉก ใบนี้มีเก้าแฉกนะ ใบปอเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ แปลกมากนะคะ แล้วก็มาลุ้นกัน โอ้โห สวยมากนะคะ ใบปอ แล้วก็อันนี้เป็นใบมะรุมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ แผ่บารมีนั่นเอง โอ้ชอบมากแผ่บารมี สีเขาได้โทนน้ำตาล คลาสสิกมาก อันนี้เป็นทองอุไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปอกระสาหรือใบปอสาว้าว สูตรนี้ปอสาสวยนะเนี่ย ออกเหลืองเหลืองเขียวเขียว อีกสูตรหนึ่งก็คือได้แค่เหลืองโทนเหลืองออกน้ำตาล แต่ สูตรนี้ เขามาแปลกอีกแล้วนะคะ ใบไม้ จากต้นเดียวกัน แต่เปลี่ยนสีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ใบปอสานี่คือแกะยาก เพราะใต้ท้องใบเขาจะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะ แต่คือสวยมากอ่ะ ใช้ความพยายามอีกนิดนึง อยากเห็น อยากเห็นความสวยงาม แกะให้หมด นี่ อุ้ยอุ้ยเริ่ม เริ่มติดแล้ว อ่ะ อันนี้ใบ จิงจ้อ โอ้ จิงจ้อออกน้ำตาลได้ไงเนี่ย อ่ะ อันนี้ใบปีบนะ โอ้ ปีบใบอ่อนแกะยากนิดนึงค่ะ นี่ใบปีบนะ อ่า เดี๋ยวลุ้นใบชายากัน ว้าว ใบชายาก็สวยมากนะคะ อันนี้ขี้เหล็กอเมริกัน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ใบหนานเฉาเหวยนะ ขออภัยค่ะ ขออภัย ใจไปไวกว่าแสง อันนี้นะคะ หนานเฉาเหวย อืม แล้วก็อันนี้จิงจ้อ อือหือ แล้วก็ใบปีดอกปีนนกไส้ ผืนนี้มีปีนนกไส้ด้วยนะ นี่ดอกของเขาสวยมาก โอ้ เริ่มฉายแววความงามอีกแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเรามาแกะใบงิ้วค่ะ โอ้โห นี่ไง นี่สีที่เราอยากได้ ปกติเขาจะเขียวแป๊ะเขียวสดกว่านี้เนาะ ใบงิ้วนะ นี่ไง ผืนอื่นเป็นสีน้ำตาล ผืนนี้มาแล้วเขียวเหลืองนะคะ นี่ อันนี้ใบไม้รูปหัวใจ นี่ใบสีที่เราอยากได้พอดีเลย เราชอบสีนี้ <laughs> อ่า ต่อไปเป็นแคนาค่ะ ทุกทีแคนาเขาจะเขียวสดเลยนะ สำหรับสูตรนี้รอบนี้มาเป็นอีกสีหนึ่ง น่าจะเป็นคนละต้นหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ คาดเดาไม่ได้เลย อันนี้ อันนี้ดอกสักตะมุตะมิเอาแต่งเติมเพิ่ม texture ของเขานะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบสาบเสือค่ะ สมุนไพรห้ามเลือด นี่สมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นดอกปีกนกไส้นะคะ อ่า ใบไม้รูปหัวใจก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ อ่า ต่อไปขี้เหล็กอเมริกัน นี่ โอ้ ใบมะกรูดหลุดไปแล้ว หลุดไปกับผ้าห่มแล้ว นะ แกะเป็นโซนไปก่อน นี้มะรุม จิงจ้อ นี้ข้างทางเยอะมากจิงจ้อ อ่า ขี้เหล็กอเมริกัน นี่ มาแล้วสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นใบมะกรูด ว้าว นี่ไง เขียวเลย มาเขียวเลยรอบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสัก เขาให้ฟอร์มนะคะ สวย อันนี้ก็มะรุม อุ้ย มะรุมสีสวยมาก มะรุม อือหือ สวยจริง สวยจัง มะรุม เขาน่ารักตะมุตะมินะ แล้วก็มาด้วยใบใหญ่เลย ต่อด้วยใบ ละหุง ละหุงจ้า โอ้ ละหุง สวยมาก เขียวเหลืองมาเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นทองไรค่ะ ทองไร เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ก่อน นี่ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็น ใบมะรุม ใบมะรุมนี่ต้องรีบทำเพราะว่าทิ้งไว้นานไปนี่ <coughs> ขออภัยนะ ทรงเขาไม่ ไม่สวยแล้วนะ เหี่ยว อันนี้สาบเสือ อันนี้เป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ ขี้เหล็กบ้าน ไม่ออกฟ้าแล้วเนี่ย <laughs> นี่มีฟ้านิดหน่อยตรงนี้นะ ผืนที่แล้วออกฟ้าสวยมาก <laughs> อ่า ต่อไปเป็นเฟิร์นนะคะ อันนี้เป็นทองอุไรค่ะ อ่า เดี๋ยวเราแกะแคนากัน น่าจะคนละต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า นี่ชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว ไม่ใช่ จิงจ้อ อันนี้เพกา แล้วก็นี้ ดอกสัก แห้งๆ แต่เขาก็สวยนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ต่อไปอันนี้เป็นใบเมเปิล โอ้ สวยมากนะ อันนี้ใบแห้งแล้วจากออสเตรเลีย อันนี้คุณพี่มนต์ศรีส่งมาให้ยังไม่หมดนะ ยังเก็บไว้อยู่เลยนะ เนี่ย โอ้ สวยมาก ออกส้ม อุ้ยสีแปลก นี่เป็นใบจิงจ้อนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ใบไม้แปลกที่คุณพี่มนต์ศรีส่งมาให้ธัญญาหลากหลายมากเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น แคนาค่ะ แคนา ก็อันนี้ก็จะเป็น ใบปีบ กับใบมะรุม <laughs> ตะมุตะมิน่ารัก แล้วก็อันนี้ก็ ใบมะรุมค่ะ งานที่เราชอบเราก็จะแบบว่าทำแบบมีความสุข แล้วก็ทำ ทำออกมาให้ดีที่สุดนะ คือธัญญาชอบทำงานที่แบบไร้ขีดจำกัด ก็คือไม่มีกรอบให้ ก็คือให้ ให้โอกาสธัญญาได้คิดได้ทดลองได้ ได้วางเองนะ อันนี้ก็คือเราจะสามารถทำงานออกมาได้ดี ถ้าเกิดว่ามาฟิกให้ทำในกรอบที่ ที่ ที่ต้องการ มันค่อนข้างที่จะกดดัน แล้วทำงานออกมาได้แบบว่าไม่เต็มที่นะคะ อันนี้คือธัญญาก็ออกแบบดีไซน์ แล้วก็หาใบไม้แต่ละชนิดให้หลากหลาย แล้วก็หลายสีเอามาวางนะคะ ก็เกิดเป็นลวดลายที่สวยงามค่ะ พี่ๆชอบผืนไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เนาะ ธัญญาชอบทำงานอิสระแบบนี้ คือเรา เราแบบ มีความสุขกับการทำงานมากๆ คือแบบเราได้ทำงานแบบเต็มที่ อ่า อันนี้คือใบทองอุไรค่ะ สวยมากนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปีบค่ะ ใบปีบ โอ้ เห็นไหมสีเขาจะตัดกันนะคะพี่ๆเนาะ นี่ค่ะ ทองอุไรเขาก็จะออกเขียวเหลือง ปีบก็จะออกสีเหลืองทอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแคนา โอ้โห ผืนนี้ มาแล้ว Amazing อีกแล้วนะคะ สวย โอ้โห ใบไม้แต่ละชนิดนี่คือสวยคมชัดมาก <laughs>